สวัสดีครับผมเช้านี้ที่วิภาวดีออโต้นะครับ นี่ก็รับเข้าอีกหนึ่งคันเป็น TOYOTA AVANZA ครับก็มาด้วยอาการหนึ่งเครื่องสั่น สะดุด แรงมากนะครับรถไม่มีกำลังนะครับ วันนี้ก็ได้ลูกค้าได้แจ้งว่าขับลุยน้ำนะครับผม ลุยน้ำเวลาฝนตกนะครับ ก็เครื่องสั่นนะครับ ตอนนี้ก็เข้าศูนย์มาแล้วนะครับผม เข้าศูนย์แต่ไม่จบนะครับ ก็ศูนย์ได้เปลี่ยนหัวเทียนให้ นะครับ หัวเทียนให้ก็ยังเป็นอาการเดิมนะ นี่ ตัวนี้หัวเทียนใหม่ที่เปลี่ยนนะตัวนี้หัวเทียนติดรถ นะ นะก็อาการเดิม ผมได้เช็คเมื่อวานกำลังอัดก็ปกติแล้วก็จะมีน้ำเข้าท่อ ไอ ดี นะครับ เนื่องจาก น้ำมันไหลลงมาเข้ากรองอากาศ นะ นี่ข้างในเนี่ยมีมีแต่น้ำเลย เนี่ย ข้างในน้ำเต็มเนี่ย ครับมีแต่คราบน้ำในท่อไอดี ก็เวลาสตาร์ทเครื่องน้ำก็จะดูดเข้าไปแล้วก็อัด ก็ทำให้เดินไม่เต็มสูบก็มีไฟลุกเครื่องยนต์โชว์ด้วยครับคันนี้ หนึ่ง ก็จะเช็คหัวฉีดให้ทีเดียวเพราะว่าในๆจะถอดท่อไอดีมาล้างครับ แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนใหม่นะครับ ตัวนี้ นี่มีไปเสื้อเดี๋ยวล้างให้ นะครับมีแต่คราบน้ำนะครับเนี่ย โอเคครับผมชัดเจนนี่เลย ดูคราบ ไม่งั้นไม่จบนะครับผมโอเคครับรอติดตาม ครับก็ปีกมีเสื้อ ก็ล้างให้ใหม่เรียบร้อยนะตอนนี้ก็ขาว เลยนะครับเนี่ยแล้วก็ test หัวฉีด ครับ test หัวฉีดกำลัง test หัวฉีดให้ นะครับ ดูระดับน้ำมันนะครับ ระดับน้ำมันเนี่ยไม่เท่ากันนะครับฉีดไม่ออกตัน กองข้างในตัน ก็ล้างไปแล้วนะครับเนี่ยก็ขึ้น test ให้ นะตอนนี้ก็จะห้าสิบละ สูบสาม ตอนนี้สี่สิบ ดูความแตกต่างนะ กี่ซีซีอ่ะ อันนี้ห้าสิบ อันนี้ยังสี่สิบกว่า อันนี้ห้าสิบตัวนี้ก็สี่สิบนะครับฉีดไม่เท่ากัน ก็เกิดปัญหาเครื่องสั่นได้พวกนี้ครับ ทำให้เครื่องยนต์สั่น แล้วก็หลักๆก็คือ หลักๆก็จะเป็นตัวนี้น้ำเข้า นะครับน้ำเข้ากรองอากาศ นะ น้ำเข้ากรองอากาศ ก็คือจะเข้าจุดนี้ เนี่ยจะเข้าจุดนี้เลย เนี่ยรอยน้ำเข้าแล้วก็ปีกผีเสื้อก็จะดูดเข้านะครับผมรุ่นนี้ประจำเลยนะครับที่ผมเคยเจอนะ ก็ถ้าเข้าเยอะก็ก้านคดครับนะตอนนี้ก็ยังไม่ถึงกับก้านคดนะ โอเค เดี๋ยวเราสั่งหัวฉีดใหม่มาเทสดู ครับผม นี่เลยครับหัวฉีดใหม่มาละ นะครับก็เป็นหัวเทียน หัวเทียนแท้ครับแล้วก็หัวฉีดใหม่ ครับงานแท้นะครับผม นะ ก็ปีกผีเสื้อใส่เลยมัดปีกผีเสื้อโอเคสะอาดใส่ไปเลยอย่าลืมใส่โอลิง อยู่ใส่โอลิงอยู่นู่น แล้วก็เอาหัวเทียนไปใส่เลย <coughs> หัวเทียนแล้วก็เดี๋ยว test หัวฉีด โอเคอันนี้ของเก่าเดี๋ยวขึ้น test ให้ โอเคครับ สี่หัว ครับผมก็ test หัวฉีดใหม่อันนี้หัวฉีดเก่าติดรถ นะครับก็สภาพข้างใน ก็คือกรองมันแตกนะครับกรองมันแตกแล้วก็ไปอุดตันตัวนี้ก็ล้างไปแล้วนะละ ล้างรอบหนึ่งแล้ว นะ ฉีดใหม่เท่ากันปิ๊นะครับเนี่ยทุกหัว โอเคเราจะนำไปใส่ในรถนะครับก็เท่ากันทุกหัวเลย โอเคครับ นะครับติดขึ้นมาแล้ว ก็นิ่งแล้วนะ เรามาดูข้างหลังควันควันขาว <laughs> เนื่องจากน้ำเข้า มันเร่งด้วย เบิ้ลเบิ้ลหน่อยยังไง เบิ้ลแล้วบ่ โอเคหายไปแล้ว นะ โอเคน้ำยังค้างท่ออยู่ครับอ่าโอเคโอเค โอเคละเครื่องนิ่งแล้ว พอจีน้ำมันค้างท่อแล้วก็มีน้ำในหัวลูกสูบ แล้วก็ไปซื้อนี่มา อ่านิ่งแล้วเมื่อวานมาเนี่ยขับขึ้นขึ้นขึ้นนี้แทบไม่ได้ ตาร์ทไว้เดี๋ยวรันไว้ก่อน แล้วก็ดูน้ำมันเครื่อง แค่นั้นแหละ เดี๋ยวจะเพิ่งยึด เดี๋ยวพี่จะอันนี้ถอดตัวนี้ออกอยู่ ตาร์ทไว้อย่างนี้แหละ โอเคก็เดี๋ยวออกไปลองวิ่งครับคันนี้ กับปัญหาน้ำเข้าพอดีฝนตก นะมันสาดเข้าเข้ารูนี้ แล้วก็จะมาโดดเข้าปีกผีเสื้อนะครับ รุ่นนี้ประจำเลยที่ผมเจอมาก็ คันนี้เป็นคันที่สามที่สี่แล้ว มีคันหนึ่งอ่ะ ก้านสูบคดนะครับพอน้ำเข้าเต็มกระบอกสูบมันโดดเข้าครับผม เวลาเราจอดเนี่ยน้ำจะไหลลงนี่เนี่ยมีคราบน้ำเลย เนี่ยเห็นคราบคราบน้ำเลยรอยคราบน้ำเลย เนี่ย ตัวนี้รุ่นนี้ประจำครับเจอมาสามคันละ โอเคครับเดี๋ยว ประกอบแล้วก็ออกไปลองวิ่งให้ลูกค้าอันนี้ก็เครื่องก็นิ่งปกติแล้วไฟโชว์ปะ อืม
ท่านประธานครับข้อตกลงคือจะชดเชยให้พี่น้องเกษตรกรไร่อ้อย
ไฟก็ไม่โชว์นะครับอันนี้เดี๋ยวเปิดแอร์ อ่า
ตันละเจ็ดไอ้หกสิบเก้าบาท
อ๋อเปิดแอร์ก็ปกติแล้ว
จากวันนั้นจนถึงวันนี้
แอร์ก็เครื่องนิ่งเลยรอบก็อยู่พัน อ่าเนี่ยเครื่องนิ่งแล้ว ก็จะมีเปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็หัวฉีดล้างท่อร่วมไอดี ล้างลิ้นปีกผีเสื้อใหม่น้ำเข้าไปครึ่งท่อไอดีนะ ก็เข้าศูนย์ไปเขาบอกว่าให้โอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ นะครับ ตอนนี้ก็เลยลูกค้าก็เลยโทรหาผม อ่าผมก็เลยบอกว่านำรถมาเลยครับเดี๋ยวผมเช็คให้ นะก็เช็คไปก็เจอหัวเทียน แล้วก็หัวฉีดสะดุดไอหัวฉีดเนี่ยฉีดไม่เท่ากันแล้วก็ล้างท่อร่วมไอดีล้างลิ้นปีกผีเสื้อใหม่ นะแล้วก็จะแก้ตรงที่น้ำเข้าให้นะครับโอเคครับ เดี๋ยวออกไปลองวิ่งครับผม ครับก็เสร็จไปอีกหนึ่งคัน นะครับ ครับ TOYOTA AVANZA นะครับตอนนี้ กับปัญหาเครื่องสั่น ก็ล้างท่อลงท่อร่วมไอดีให้ใหม่นะครับ น้ำเข้าเวลาฝนตกเนี่ยก็เลยทำกัน กันที่น้ำมันรั่วเข้านะครับแต่ฝั่งนี้ไม่เข้าหรอกครับมันจะเข้าฝั่งข้างหลังนะครับน้ำมาเวลาฝนตกมันก็จะไหล ลงไปโดนนี่เข้าปีกผีเสื้อก็เวลาดูด นะ ทำแบบนี้ครับ จบแน่นอน นะครับเนี่ยเวลาน้ำไหลก็ไหลลงข้างหลังนะครับ แต่ถ้าเราปิดนี่ก็ไม่อยู่หรอกครับเนี่ย ต้องปิดอย่างนี้ครับ นะจบแน่นอนไม่มีน้ำเข้าใช้ยาวๆนะครับนะ อันนี้ก็ทนความร้อนอยู่แล้วครับ โอเคครับก็เดี๋ยวจะ โทรแจ้งลูกค้าก็จะมีเปลี่ยนหัวฉีดหัวเทียนแล้วก็ล้างปีกผีเสื้อ นะครับล้างท่อร่วมไอดีนะครับเบรกก็ปกติแล้วลูกค้าโทรมาบอกว่าให้เช็คเบรกให้หน่อยเบรกก็ปกตินะครับอ่าโอเค ครับนี่เลยเดี๋ยวดูอะไรเก่าอะไรเก่าก็จะเป็นหัวเทียน หัวเทียนสี่หัว นะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยเนี่ยน้ำมันเข้า โอเคครับแล้วก็หัวฉีดอยู่นู่นอะไรเก่า อยู่ในเครื่องเครื่อง test หัวฉีด นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับนะปากซอยวิภาวดียี่สิบแปดเลยครับ อันนี้ก็ตกแล้วฝนที่วิภาวดียี่สิบแปด อันนี้ก็ยังมีสองคันสามคันนะครับคันนู้นก็ปั๊ม power รั่ว นะครับก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็อีกคันหนึ่งก็ออกไปแล้วเครื่องสั่นสะดุดเหมือนกัน ก็เป็นหัวเทียนเสียนะครับโอเค ก็สวัสดีครับผม